สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาชมพามาชมยางรถแทรกเตอร์มือสองเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ สนใจยังไงแจ้งกันเข้ามาได้เลยว่า ศูนย์หกศูนย์ หนึ่ง เส้นนะคะ หนูมี หนึ่ง เส้นนะคะ ตัวนี้ สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก โอตานิสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยางเสียแค่ข้างเดียวนะคะ ตัวนี้มีรอยปะหนึ่งจุดนะคะ เป็นรอยปะเล็กๆนะคะ เป็นรอยตะปูนะคะ ที่เห็นยางอาจจะนูนๆหน่อยนะคะ ตรงฝั่งนี้นะคะ แค่ฝั่งเดียวนะคะ เกิดจากการทับกันมานะคะของยางเนาะ มันก็ทับกันหลายๆเส้นนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่เอาไปใส่กระทะล้อใช้งานได้ตามปกติแน่นอนรับประกันเลยนะคะ เราขายมาหลายเส้นแล้วเนาะ นี่ อันนี้ให้ดูนะคะ ด้านในนะ แล้วก็รอยที่มันเป็นรอยทะลุนะคะ นี่เลย มีรอยทะลุหนึ่งจุดนะคะ แจ้งตามนี้เลยนะ ให้เข้าใจตรงกันนะคะ เป็นรอยทะลุหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ปะด้านในไว้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะ เอาไปใช้งานไม่มีปัญหาแน่นอนนะ ตามนี้เลยนะคะ นี่ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ มีเส้นเดียวเส้นละ สามพันสองร้อย บาท ราคานี้รวมส่งฟรีทั่วไทย ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้ว และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร มารับเองหน้าร้านได้ เดี๋ยวทางร้านเราลดในส่วนของค่าขนส่งให้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะ สนใจยังไงทักมาได้เลย ตัวนี้รหัส ศูนย์หกศูนย์ ยาง สิบสาม หก ยี่สิบหก นะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ